สวัสดีครับ ช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็ มากึ่งงาน ท่อน้ำไทย <laughs> นะครับผม นี่ครับผม ก็งานท่อน้ำก็รับนะครับผม อันนี้คือว่า ต้องบอกเลยว่ามันเป็น เขาเรียกว่าท่อน้ำจากประเทศนอกนะครับ ซึ่งขนาดของประเทศนอกกับประเทศไทยมันจะใช้คนละไซส์นะครับผม อย่างเช่น52 54 56นะครับผมไซส์แป๊บน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ท่อตัวเนี้ยมันหาข้อต่อไม่ได้แล้วโรงงานเขาเอาเป็นท่อต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับก็เลยต้องซื้อท่อในไทยเนี่ยนะครับนี่นะครับ มากึงนะครับผมเห็นไหมนี่กึงแล้วนะเนี่ยมันจะเนียนเห็นไหมมองไม่รู้เลยว่ากึงแล้วนะครับ นึกว่าหล่อมาใหม่นะครับผมอันเนี้ยนะครับ ก็สามารถซื้อท่อในไทยอ่ะดูที่มันหนาๆหน่อยนะครับผม นะครับมากึงนะครับกึงรูในนะครับเพื่อที่จะสวม นะครับสวมเข้ากับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ปึ๊บ ตึงๆหน่อยนะครับ นี่ครับ กึงนะครับ สวมเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ มันจะมีกาวเขาเรียกว่ากาวทาท่อครับใส่อัดเข้าไปเลยครับก็จะอยู่แน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็รับงานไว้นะครับผมครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับชั่วโมงหน่อยๆก็เสร็จแล้วนะครับ30ตัวนะครับผม ก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการกลึงกันเลยนะครับผมนี่ครับ ก็เริ่มก่อนเลย ตัวที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกลึงไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับ <coughs> ก็ขนาดของมันนะครับจะ อยู่ที่นะครับ60มิล นะฮะ63มิลนะครับผมตัวเนี้ยนะครับ ก็ ข้อต่อมันอยู่ที่63.3นะครับผม ไอตัวแป๊บอะ63.3นะครับแต่ว่าเรากลึงตัวเนี้ย63มิลนะครับผมเหลือไว้3จุดเอาไว้ยัดเข้าจะได้ตึงๆนะครับ หมายถึงว่าข้อต่อเนี่ยกลึงไว้60 63นะครับผมแต่ว่าท่อน้ำอ่ะ 63.3 นะครับผมก็เป็นพลาสติกก็ตึงๆหน่อย นะครับผม นี่ก็ เริ่มงานให้แล้วนะครับชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผมงานจำนวนแบบนี้นะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณเกือบร้อยกว่าตัวนะครับส่งมาได้ครับ อันนี้ก็มันจะเป็นแบบพลาสติกหล่อมานะครับผมหล่อขึ้นรูปมานะครับแล้วก็มาจับกลึงนะครับก็กลึงได้นะครับผมใช้งานได้นะครับ เน้นรูในวงในอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับผม ก็ จัดให้นะครับตัวนี้กลึงสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ครับ63มิลนะครับผม นี่นะครับผม เป๊ะเลยนะครับนะถอดมาดูกัน ว่า จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ อันนี้จับแรงก็ไม่ได้นะครับมันนิ่มนะครับเป็นแป๊บน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงพี่เขาก็มารับแล้วนะครับ นี่ครับก็ เขามีตัวอย่างมาตัวเนี้ย 63.3 นะครับผมกึ่งรูใน 63 พอดีเลยนะครับอันเนี้ยจุด3มันเอาไว้สวมแบบตึงๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ แน่นๆหน่อยนะครับนี่ครับ เห็นไหม เข้าไปแล้วนะครับ นี่ ก็ เขาจะมีข้อต่ออีกนะครับเป็นแป๊บน้ำนะครับใส่ทากาวยัดเข้าไปนะครับแน่นปึ๊กเลยดูดิ เห็นไหมนะครับแน่นมากอ่ะ ถ้าเกิดหลวมก็ไม่ได้นะครับท่อขนาดนี้แรงดันมันต้องโหคงจะเยอะมากนะครับเผลอๆอาจจะไม่ได้ใช้ท่อน้ำด้วย อาจจะไปใช้กับท่อแก๊สท่อก๊าซอะไรทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สนใจ <laughs> ส่งมากึงได้นะครับโดยเฉพาะนะครับ <coughs> เป็นท่อเหล็ก ท่อแป๊บนะครับบางคน นะครับเป็นแป๊บ เหล็กอลูมิเนียมทองเหลืองบางคนอยากจะใส่ จะต่อ จะสวม แต่ว่าไม่มีเครื่องเชื่อมหาที่เชื่อมไม่ได้ นะครับก็ส่งมากึงได้นะเหล็กเป็นเลสเป็นอลูมิเนียมทองเหลืองนะครับเป็นท่ออะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะส่งมานะครับมากึงแบบนี้นะครับ เอามาใส่มาถึงสวมเลยทากาวก็อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะครับมันแน่นมาก นะครับผมจะเอาแบบเข้าแบบหลวมๆหรือจะตอกยัดเข้าไปก็สั่งได้นะครับส่งมากึงได้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันที่ยังไม่ได้กึงนะครับนี่ครับ นี่คือของเดิมที่ยังไม่ได้กึง นะ เนี่ยขนาดมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับ มันจะเล็กนะครับนี่ครับมันจะใส่ไม่ได้ เห็นไหมมันจะเล็กมันจะใส่ไม่ได้เลย มันจะติดมันจะสวมไม่ได้นะครับต้องทำการกลึงก่อนนะครับนี่ครับเพราะว่าแป๊บตัวเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วข้อต่อในไทยที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยมีขาย นะครับมันหาไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเอาข้อต่อทั่วไปนี่แหละนะครับผมมากลึงใส่เอาสวมเอานะครับผมใช้งานก็ส่งมาทำได้ นะครับผมงานแบบนี้วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็อย่างเป็นแป๊บเหล็ก นะแป๊บเหล็กแป๊บทองเหลือง เป็นบูทเป็นอะไรก็ได้นะครับจะกลึงสวมใส่ก็จัดให้ได้หมดนะครับถ้าตัวนี้มันหนาๆหน่อยนะครับก็กลึงตัวนี้ได้นะกลึงท่อตรงนี้ให้เล็กได้นะครับเพื่อสวมกับข้อต่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับกลึงข้อต่อมาสวมใส่แป๊บดีกว่านะครับเผื่อแป๊บเส้นหนึ่งมันยาว5 เมตร6 เมตรนะครับมันจับเข้าแท่นกลึงแล้วมันแกว่งมันสะบัดนะครับผมก็เอาข้อต่อมากลึงดีกว่าแบบนี้นะครับง่ายกว่านะครับ ก็งานแบบนี้นะครับรับนะครับผมก็สนใจส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ